โอ้โห มีออร่านะคะ คุณเนี่ยฮะทำไมไปที่ไหนมีแต่คนรักคนหลง มีแต่คนชอบคุณน่ะ ไปที่ไหนมีแต่คนสายตาทุกสายตาต้องมองมาที่คุณน่ะ มีแต่คนส่งสายตาหวานหวานหวานมากให้คุณตลอดเวลาทุกที่ที่คุณไป คุณเคยสังเกตไหมล่ะช่วงนี้ทำไมมีแต่คนส่งยิ้มให้คุณแปลกๆแม้แต่คนที่ฮอต ฮอตมาก สุดท้ายก็ไม่พ้นตกหลุมรักคุณไม่พ้นเสน่ห์ของคุณน่ะ ทำให้พวกเขาเหมือนโดนมนต์สะกดจะต้องมองที่คุณแล้วก็มองมาด้วยความอยากได้อยากรู้จักอยาก ทำความรู้จักมากกว่านี้ฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหน คุณเคยสังเกตไหมว่าตอนนี้มีแต่คนให้ความสนใจเรื่องของคุณมากๆกอไก่ล้านตัว <laughs> จริงๆนะโอ้โหมีทุกคนทุกสไตล์ทุกอายุเลยอ่ะเข้ามาจีบเข้ามาลุมเล้าคุณบางคนเจอรุ่นน้องด้วยอ่ะรุ่นพี่ก็มาอ่ะรุ่นเด็ดดีก็มา มากันเพียบเลยอ่ะ คนเก่าคนใหม่ โอ้โห ดูแล้วมีมีนะมีนะหนึ่งในนั้นที่เป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้หรือเป็นคนที่คุณแอบรักแอบชอบด้วย ที่เขาเองก็ให้ความสนใจคุณเช่นกัน ปังมากจ้ามีอะไรปังกว่านี้อีกไหมอ่ะฮะ ฮะการงานก็เลิศค่ะ โอ้โหการงานเลิศ การงานนะคะอยู่ในช่วงของจังหวะเวลาที่มันจะถ่ายเทพลังงานเรื่องลบๆเรื่องราวที่มันมีปัญหาเรื่องราวที่มันยังยังเคลียร์ไม่ได้แต่มันกำลังจะผ่านพ้นไปและมองเห็นถึง เอ่อการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่ความสำเร็จเออแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคนในที่ทำงานต่างต้องยอมรับในความสามารถของคุณ แล้วช่วงนี้คุณรู้ไหมว่าดาวของคุณในไพ่อะมันคือดาวที่โดดเด่นมากนะคะบางคนนะแม่หมอบอกเลยว่า มีคนชอบคุณแอบรักแอบชอบคุณมากกว่าหนึ่งคน ดูสิแล้วมีพลังงานของคนที่คุณรักเขาด้วยคนที่คุณชอบเขาด้วยอยู่ในนี้นะแล้วเขาเองก็ชอบก็ปลื้มคุณมากๆนะ แต่ช่วงนี้นะมีเสน่ห์เนาะการเงินก็ดีดีการเงินก็ปังน่ะเออถ้ามีแฟนนะแฟนจะรักแฟนจะหลงแล้วแฟนจะเปย์คนรักจะเปย์คุณ เปย์แบบจัดหนักจัดเต็มอ่ะ ด้วยความมีเสน่ห์นะเมตตาความอ่อนหวานความน่ารัก เออเขามองว่าคุณมีเสน่ห์อ่ะเสน่ห์มากแล้วก็ไม่อยากสูญเสียไปเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากสูญเสียไปเขาก็เลยตัดสินใจนะคะด้วยการลงทุนค่ะ เสียเงินเท่าไหร่พี่ไม่ว่าแต่ขอให้น้องอย่าไขว้เขวไปชอบคนอื่นมากกว่าพี่ก็พอเห็นไหมนี่คือการลงทุนนะเขาจะลงทุนกับคุณหนักมากนะคะเพื่อมัดคุณไว้กับเขาติดกันเลยเหมือนปาท่องโก๋ไว้กับเขาเพียงคนเดียว ถ้าคนอื่นจะเข้ามาก็ยากหน่อยนะเพราะเขาจะเตรียมแผนการทุกวิธีการทุกแผนการนะคะเพื่อรวบรัดคุณนะมาอยู่กับเขาเพียงคนเดียวให้ได้ โอ้โหมีศึกมีศึกแห่งการชิงนางเกิดขึ้น <laughs> ดีมากเลยเอาเขาก็มองว่าคุณเก่งถูกต้องไหม คุณดูสิเสือตัวใหญ่มากแต่คุณสามารถควบคุมเสือเนี่ยเชื่องฟังให้เชื่องเหมือนกับน้องหมาน้องแมวได้อะ ให้เชื่อฟังคุณเพียงคนเดียวอะ โดยที่คุณไม่ต้องออกคำสั่งเลย แล้วคนรักของคุณทั้งรักทั้งหลงทั้งลุ่มหลงมัวเมาหาทางออกไม่เจอสายเปย์ด้วยจ้าแล้ว ถ้าเกิดว่าได้ไพ่สแต็งแม่หมอบอกเสมอเลยว่าแฟนคุณคือสายเปย์ เนาะเพราะฉะนั้น เป็นเรื่องราวที่ดีมากที่คุณได้มาเห็นคลิป random ของแม่หมอคลิปนี้เนาะก็น้อมรับคำทำนายนะคะกันไปได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นค่าครู ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วแม่หมอนะคะรับรำถวายรับรำแก้บนนะทุกคนค่ะแม่หมอเป็นสายยานพญานาคเป็นสายยานของปู่นะคะเมื่อแล้วที่สำคัญนะไม่กี่วันมานี้ลูกศิษย์ของแม่หมอที่ไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลยนะเขาดูคลิปวิดีโอของแม่หมอผ่านโลกโซเชียลผ่านช่องทางแอปสีแดงมาโดยตลอดเลยเขาบอกว่าแม่ เมื่อไม่กี่คืนที่ผ่านมาหนูฝันว่าแม่รำพญานาค รำคู่กับพญานาคสีเขียวประกายทองนี่คือเรื่องราวโมเมนต์ที่มันแสนประหลาดแล้วก็อะไรที่ชวนขนลุกมากๆนะคะที่ลูกศิษย์หลายๆคนรีวิวกันเยอะมากว่าไม่เคยเจอแม่หมอเลยแต่ทำไมฝันเห็นแม่หมอตลอดเลยว่าต้องรำคู่กับพญานาค เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายยานพญานาคเป็นสายปู่ฤาษีหรืออยากให้แม่หมอไปรำถวายรำแก้บนนะคะได้หมดเลยทุกพิธีกรรมทั่วประเทศไทยนะขอแค่เราติดต่อมาแม่หมอยินดีไปให้ทุกงานแล้วสัญญาว่าจะรำให้ดีที่สุดทำให้มันให้เต็มที่ แล้วเราจะได้เจอกันกับแม่หมอตัวเป็นๆนะสามารถนะคะสอบถามค่าใช้จ่ายราคาในการรำนะรำถวายปู่พญานาคนะและแม่หมอรับรำถวายปู่พญานาคทั้งเก้าตระกูลเลยเนาะเพราะฉะนั้นการรำครั้งนี้แม่หมอตั้งใจมากๆเนาะสำหรับคนที่มองหานางรำอยู่อยากให้คนไปแก้รำอยากให้คนไปรำแก้บนนะคะหรือรำถวายพิธีกรรมบวงสรวงต่างๆได้หมดเลยนะคะติดต่อแม่หมอมาทางแอปสีเขียวหรือเร่งด่วนโทรสอบถามมาได้เลยนะคะว่าอะไรยังไงเนาะเพราะฉะนั้น ขอให้เราติดต่อแม่หมอมาได้เลยนะแม่หมอก็ยินดีที่จะไปรำกับไปรำให้กับทุกคนทั่วประเทศไทยเลยนะคะ